คะแนน GMAT ไม่ได้สูงมาก เลยรู้สึกว่าจะทำยังไงให้โปรไฟล์ของเราสามารถ turn ออกมาเป็นจุดแข็ง แล้วก็มีความน่าสนใจ เป็นสิ่งที่ทางคณะกรรมการหรือ admission committee เห็นว่าเราจะไป add value ให้กับโครงการเขาได้
ต้องหาใครสักคนหนึ่งที่จะมาช่วยเราเติมเต็มโปรไฟล์หรือว่า reflect สิ่งที่เรามองไม่เห็นในตัวเอง เพราะว่าเรามีโอกาสแค่ครั้งเดียวในการสมัคร Top U ครั้งนี้
Mission to Top U ช่วยเราวาง story ทั้งหมดเลย คือเริ่มตั้งแต่การทำ resume การทำ statement of purpose แล้วก็การเขียน essay ต่างๆ ไปจนถึงการฝึก interview ภาพต่างๆ ทุกอย่างก็คือจะถูก lay ออกมาเป็น story ที่เป็นเรามากที่สุด สิ่งที่ประทับใจมากที่สุดในมุมของจุดอ่อนนะคะ ก็คือไฮไลท์ให้มันเป็นสิ่งที่เราสามารถไปพัฒนาต่อในขณะที่เราเรียน MBA ได้ แล้วก็ทำยังไงก็ตามให้เรื่องราวทั้งหมดมันเป็นเรามากที่สุด ภาพรวมทั้งหมดยังเป็นเรามากที่สุด
Mission to Top U เนี่ยช่วยกายตั้งแต่ก้าวแรกที่กายเริ่มเตรียมตัวไปสมัครเรียน MBA เลย เริ่มตั้งแต่การ brainstorm หาไอเดีย แล้วก็ reflect ตัวเองออกมาว่าในชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีสิ่งที่ทำไปในหลาย ๆ อย่าง แล้วค่อยเรียบเรียง storyline ของเราออกมาว่าจุดเด่นของเราจริง ๆ เนี่ยมันอยู่ตรงไหน และนำออกมาแสดงให้ทาง admission committee แล้วก็มหาลัยได้เห็นว่าเรามีคุณค่าสามารถไปเติมเต็มคลาสที่กำลังจะไปเรียนอยู่ได้จริง ๆ
ดีใจมาก ๆ เตรียมตัวมาประมาณ 1 ปีก่อนที่จะได้เห็น decision อันนั้นจริง ๆ เพราะฉะนั้นมันเป็นความรู้สึกที่ว่าความทุ่มเททั้งหมดที่เราทำไปในที่สุดมันก็เห็นผลสักที ขอบคุณ เรามาได้ถึงจุดนี้เราได้เห็นภาพรวมทั้งหมดของตัวเอง แล้วก็ได้นำเสนอสิ่งดีๆ กับมหาลัยที่เราสมัครไปทั้งหมดก็เพราะ Mission to Top U
สุดท้ายพอได้เรียกสัมภาษณ์เนี่ยทาง Mission to Top U ก็จะช่วยเกี่ยวกับการเตรียมตัวในการสัมภาษณ์ แนะนำสิ่งที่ควรจะตอบสิ่งที่ควรจะให้มุมมองเพิ่มเติมกับ Admission Committee นอกเหนือจากแอปพลิเคชันที่เราได้เขียนไปแล้ว ได้ฝึกซ้อมกับ partner ก็จะได้ความคุ้นเคยที่ต่างกันออกไป ถ้าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เราคุ้นเคยเนี่ยจะทำให้เราไม่ได้ฝึกซ้อมในสถานการณ์จริงอย่างเต็มที่ เรียกว่าช่วยตั้งแต่ต้นจนจบเลยจริงๆ จนประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ offer จากหลาย ๆ มหาลัยครับ
Mission to Top U คือรุ่นพี่ พอ Mission to Top U คือคนที่พยายามที่จะทำความรู้จักเราจริง ๆ และพยายามที่จะช่วยเราเริ่มต้นจากคนที่เราเป็น แล้วก็ทำให้เราเป็นคนที่น่ารู้จักมากขึ้น
เป็นเหมือนคุณครูอีกคนหนึ่งของกายเลย เป็นคนที่นอกเหนือจากให้คำแนะนำในด้านต่างๆ ตั้งแต่เตรียมตัวตั้งแต่ต้นจนจบเลยเนี่ยทำให้กายผ่านอุปสรรคด่านต่างๆ มาได้เนี่ยคอยผลักดันให้ต่อสู้จนได้มหาลัยที่อยากได้ในที่สุด แล้วก็บรรลุเป้าหมายของตัวเอง